สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาดูวิธีการใช้งานบริการโอนเงินให้เพื่อน หรือ Transfer to Friend บนเครือข่าย ทรูมูฟ เป็นบริการที่เราสามารถโอนเงินจากเบอร์ของเราไปให้เพื่อนๆ หรือแฟน หรือคนในครอบครัว หรือคนอื่นๆได้ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขการใช้บริการโอนเงินให้เพื่อน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน ข้อแรก ต้องเปิดเบอร์ใช้งานอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ข้อที่สอง มียอดใช้งานสะสมอย่างน้อย สองร้อย บาท ข้อที่สาม เบอร์ที่ต้องการโอนหรือเบอร์ปลายทางต้องเป็นเครือข่ายเดียวกัน และไม่สามารถเพิ่มวันได้ ข้อที่สี่ บริการนี้มีค่าใช้จ่ายครั้งละ สอง บาท ส่วนข้อที่ห้า โอนเงินได้ครั้งละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ บาท ไม่เกิน สอง ครั้งต่อวัน และยอดสะสมไม่เกิน สี่ร้อย บาทต่อเดือน หลังจากที่เราได้ทราบเงื่อนไขการใช้บริการนี้แล้ว ก่อนการใช้งานเราจะต้องตั้งค่ารหัสผ่านโอนเงินก่อนนะครับ โดยวิธีการตั้งค่ามีดังนี้ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน หกหกห้า ดอกจัน ตามด้วยวันเดือนปีเกิดของตัวเอง เช่นตัวผมเองเกิดวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ให้เราป้อนเป็นเลข ยี่สิบ ศูนย์เก้า สองห้าสามศูนย์ เสร็จแล้วใส่ดอกจัน แล้วกำหนดรหัสผ่านเป็นเลขสี่หลัก ตามด้วยเครื่องหมายแฮชแท็ก แล้วกดโทรออก จากนั้นรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการทำรายการสำเร็จ วิธีการโอนเงินให้เพื่อน วิธีการใช้งาน ให้เพื่อนๆกดดอกจัน หกหกหก ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขปลายทางเป็นเลขสิบหลัก ใส่ดอกจัน จากนั้นป้อนจำนวนเงินที่เราต้องการโอน ใส่ดอกจัน ป้อนรหัสผ่านที่เราได้กำหนดไว้เป็นเลขสี่หลัก ตามด้วยเครื่องหมายแฮชแท็ก แล้วกดโทรออก จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนการทำรายการ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ